อันนี้เขาจะให้แต่งขึ้นเพื่อนว่าเพื่อนต้องแต่งเพื่อนบอกให้แต่งนะ
ครับผม
ถ้าไม่แต่งมันจะมันจะเตี้ยมันแต่งให้มันขึ้นยอด
โอ้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกนะคะ
เราปลูกก่อนแต่งไม่ได้เหรอครับ
ก็ปลูกแล้วไง
โอ้
อืม
ก็ปลูกแล้วก็แต่งกัน
โอ้ต้องแต่งเนาะมั่นไปเฉยๆได้ไหมครับ <laughs> กำลังหาเรื่องนะยาชี้
อย่าอย่าหาเรื่องอะไร
ชี้ มาเป็นเพื่อนกันอย่าเพิ่งไปไหน
อ้าว เธออยู่อยู่เลยเรารดน้ำไปด้วย
โอ้
อ้าวมาเล่นน้ำอีกบัดนี้
อ่าให้เพื่อนรดน้ำไปก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะครับพี่น้อง
มันจะไม่ได้เสียโอกาสลุง
ที่เคารพรักทุกท่านนะครับไม่ว่าเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มพีพีคอฟฟี่พีพีโกโก้ครีมกันแดดสบู่มิโซครับพีพีคอลลาเจนพัทอีซีนะครับผ่านช่องยูทูบเบอร์ที่อยู่วัง
คิดนะคิดนะ
ปู่ปาริจิตนคราชนะครับนาลุงช่างป้าสวนผักทุกช่องนะครับโอ้ผมมีมือพิษแล้ว
คิดนะ
โอ้ นี่
อ่าเราก็นั่งอยู่เฉยๆ
นี่จะนางบ่
มีอัน
นี่นี่หน่อไม้นี่
นี่บอก
อ่า
ครับ
ครับ
จะให้ป้าดาไปขอยานางเขาอยู่มันนี่
โอ้ผมเอามาอยู่นะ
เอามาอยู่ป่ะ
โอ้ตะหลิวเป็นไงหนึ่ง
ครับ
เออ อืมเราจะไปอันนี้
โอ้คือมา แตกหน่อยามแรงแบบนี้เนาะนี่
เราหดน้ำอยู่ได้เพื่อน
อ๋อโอ้หายห่วง
อืม ผ้าถุงงามอยู่นะลุงจะทิ้งใส่ค่อย
แสดงว่าถ้าได้น้ำได้อย่างดี
ว่าเราเราว่าจะแกงหน่อไม้เห็นหน่อไม้ในกระสอบนะอยู่ในกระสอบนะแกงหน่อไม้ตอนกลางเย็น
อืม
ก็เลยถามหายานาง เมื่อคิดเห็นแล้วนะเมื่อคิดสดนะ หลังร้านป้าคำใส
โอ้อันนี้มันเป็นไผ่น้ำเต้าหรือว่าเนี่ย
งาน
ไผ่น้ำเต้าเนี่ยเขากินนออยู่บ่
บ่ได้
กินไม่ได้หรอวะ
เขากินดอก
นั่นแล้วเขาก็ว่าคือไม่เคย
กันที่กินแท้ก็กินได้อยู่แต่เพิ่นบ่ค่อยกินกัน
คือว่าไม่เคยกิน
อืม
บ่
ครับ
บ่ค่อยกิน
เออเขาว่าเขาไม่เคยแกงกินนะนะไผ่น้ำเต้า
เป็นไม้ประดับ
โอ้ก็ลุงปู่นี่งามเนาะข้าวเดียวเนาะ
อืม
หลายคนผู้ใด
โอ้คำแม่นเอาไว้หลังบ้านสิโอ้ยยังงามกว่านี้นะนี่ ตั้งแต่เนี่ย
ปลูกกับปลูกไว้ขุดแล้วก็หลุมหรอวะ
โอ้ครับผม
หลายคนขุดอยู่เลย
โอ้
เออปูน้ำเดียวอยู่
เยี่ยมเลยถูกต้องนะครับผม
หญ้าที่ไม่ได้ขุดหญ้าที่
ขุดอยู่เฮ้ยว่าบาป
หืม
คอยปูน้ำเพนเลอจะคือปูอยู่นะหัน
หลุมไหนหลุมไหนมาบอกมา
ลุมเดียว
อย่ามาแถลง
ขุดนี่ก็ขุดน้ำปู ได้อีหลีบ่อย่านางนะเพื่อน
นี่
เออ เฮาแล้วมีโทรบ่เฮาปู่เอามานะ
โอ้ยเอามาอย่านั่งเนี่ยเนี่ยเอามาอีก
โอ้ยคันนี้ก็เอามาเลยคันเพิ่นจะเอามาเอามาเลยเอามาตื่มกัน
มันได้น้อยบ่
มันมีต้นหนึ่งนะปลูกไว้หลังบ้านค่ะ
เฮ็ดเฮ็ด โอ้ยเอามาแกง
ฮะ
เอามาแกงหน่อไม้ตอนเทง
โอ้ได้เลยมันเหลือแต่ลำตอนนี้นะใบมันร่วงหล่นหมดแล้ว
<laughs> ให้ปู่มันเอามาแกงหน่อไม้
รอมันจะรอดไม่รอดอยู่ฮะ
อืมปู่ปูยำแล้วเดี๋ยวนี้มาคิดดิบเนี่ยได้แล้วนี่แกงหน่อไม้
โอ้ยถ้าทางคุณลุงดูแลแบบนี้เนี่ยโอ้ยหายห่วงต้นไม้เฮาอยู่หน้านี่ มาตรฐาน
ก็อย่างที่เจ้าดูแลนะเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง
โอ้ครับผม
มุมของเจ้าดอก การ์ดิเนอร์หนึ่ง เจ้าและการ์ดิเนอร์หนึ่ง รู้จักว่าตำแหน่งการ์ดิเนอร์ใคร
ปลาดาที่สอง
บูจักแล้ว
หัวหน้าคนสวน
บ่โอ้
การ์ดิเนอร์คนสวน
ครับผม ตอนอยู่โรงแรมเพิ่นว่างสั้นบ่คุณลุง
แมน
โอ้ผมบ่รู้เรื่องเลยคุณลุง ผมว่าดินเนอร์ดินเนอร์ผมว่าโอ้ไปนั่งไปนั่งโต๊ะจีนอยู่ใช่
กา การ์เด้น การ์เด้นการ์เด้น
บอกการเด้นโอ้
การ์เดนเนอร์
ได้ยินเลยดิ
การ์เดนเนอร์
ได้ยินว่าดินเนอร์ดินเนอร์อยู่เห็นว่าไปนั่งโต๊ะจีนกันนะ ที่นี่ลมพัดแห้งครับหนาวเริ่มหนาวแล้วครับ
การ์เดนเนอร์
โอ้ ก็ถือว่าเป็นการ
วันนี้มีคลิปเยอะ ถ่ายเมื่อคืนเยอะแยะ
ดูแล ต้นไม้
ยังไม่ลงว่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งครับก็ จะ ต้นไม้ก็ทำไม่ได้น้ำก็จะแห้งอยู่ไปตามธรรมชาตินะครับพี่น้องครับผม
สลัดใบ
อ่าก็เป็นช่วง
สลัดใบเสร็จสุดท้ายตาย
ระบาย โอ้ครับผม ก็ต้องได้
แสงจัดมันก็ตาย
รดน้ำระบายนะครับ บางช่วงบางจังหวะเวลานะครับก็สลับ รถไปบ้างไม่ได้รถบ้าง
เพราะส่วนมากจะไม่ค่อยได้ลด
ส่วนมากเลยเนาะ
อืมอาจจะบอกว่า ลดบ้างไม่ลดบ้างไม่ลดเลย
อ้าวหมดเลยบาทนี้ไม่เหลือเลยบาทนี้
นึกว่าย่าชิสร้างแต่ภาพ
อืม
พอเรามาปุ๊บทำทีมาลด ลดน้ำไปด้วย
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะค่อยไม่ห่วงค่อยหรอกค่อยห่วงกล้อง เออค่อยโหดคู่มือแหละค่ะมีโหดคู่มือมันก็ตายแล้วเนาะแถวนี้ ค่อยลดทุกวันแหละลุง
แค่หน่อยเดียวมันก็สดชื่นแล้วต้นไม้นะ
ครับผม ความจริงเขาก็บ่ได้ต้องการน้ำเยอะเนาะเขาต้องการเพียงแค่ แค่หล่อเลี้ยงนิดๆก็โอเคเหมือนกับระบบน้ำหยดนะครับเนาะ ต้นละลดแต่ละครั้ง
นายพันนะคะก็ ดูนายพลรดน้ำต้นไม้ สวก็ถ่ายคลิปนะคะ
ก็ในส่วนของลุงช่างเนาะป้าสมผักนะครับที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ นอกจากจะได้ดูแลพี่น้องนะครับยูทูบเบอร์เราแล้วเนาะแม่บอชิ
แมน
ครับก็ยังดูแลต้นหมอกต้นไม้หลายสิ่งหลายอย่างครับ
แมน
ก็ต้องขอกราบขอบคุณลุงช่างป้าชมผักด้วยนะโอกาสนี้ด้วยนะครับผมอำนวยพรเพื่อนเฮ้ยมื้อนี้วันหยังพี่
วันที่สิบหก
วันนี้รวยรวยรวย
ให้ ให้ขอให้ป้าแตนรวย
ครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะ
แมนให้เขาประเทศ
ให้มีโชคมีชัยให้มีโชคมีลาภ
ให้มีโชคมีลาภ
ครับสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
อ้าว มีลาบบ่มื้อนี้
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
อ่าโชคแล้วมื้อนี้
โอ้
ฮะ
วันที่สิบหกลุง
มีลาบลาบหมูหรือลาบไก่
จะว่าจะลาบหมูอยู่นะเราจะเอาหมูเอามาคั่วลาบหมูแหละ
โอ้
ลาบหมู
เอาเอาได้การเลยจ้ะอย่าลืมข้าวคั่วหอมนะเพื่อนเด้อ
ปลาไปเช็ดมือนะ
จ้า
สุขกายสบายดีนะครับพี่น้อง
เนี่ยเขาตอกแตกกันในเขายังไม่ยังเขาเอาไม่ยังเขาตอกนะ
อำนวยพรพี่น้องทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยเช่นกันนะครับ
พี่แมนป้าเอามาหอยบ่เอามาหอยอันบัดงานน่ะนะหอยเอ็ด
เงินไหลทองไหลมาปรารถนานี้นะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เอ็ดเป็นดอกไม้น่ะเป็นโพลงนะคือเขาเอ็ดนะ
ท่านช่วยคนนะครับสาธุสาธุ
ค่อยเห็นอยู่เขาเอ็ดอันนั้นน่ะเขาเป็นโพเป็นโพโพดอกไม้ตอกแตกอันนี้ล่ะ
ครับสวัสดีครับผม
แอนน่ะใส่ละแอนเจ้านะ
เมื่อเช้ามันโทรมาแต่เช้าบนฮอดสกลนี่นะเคยจะฮอดแล้วล่ะมาไปกินข้าวมันนี่
หนาวพันแหง
ไปเพื่อนพัน
อยู่นะครับ
กินข้าว
อยู่ในชอบห้องเพลงนะลมหนาวพัดแหงหอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟหน่อย
อันนี้เดสอะหอมอยู่สิเลย
<coughs>
<laughs> ดอกสะแบงไม่มีแถวนี้นะได้แต่ดอกอันดอกเพลือเนาะได้แถวนู้นมันดอกดอกจานก็คือมีได้นะเพื่อนเนาะ
มีอยู่ในสองกกหาข้างหน้า
ยังไม่มันยังไม่เป็นดอก
อ่ายังมีทั้งอ้อดอก
อืมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจย่าที่กกอกด้วยนะคะกดไลค์
ดูหน้าเป็นกำลังใจยาที่ได้ขโมยนี่
ดู
อะ
ผิดด่านให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจเจ้า